สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเงื่อนไขของชุดทั้งหมดของคลาวนะครับ ว่าจะสามารถปลดล็อกยังไงบ้างสำหรับชุดแรกเนี่ยก็เป็นชุด basic เอาได้ง่ายที่สุดนะครับ คุณก็แค่ไม่ทำ side quest ของบทที่ เก้า ใน Wall Market
うん。さあ。パーフェクト。本当の美しさは心持ち次第。いいか、クラウド。美しさに女も男もない。物おじせず進め。
สำหรับชุดที่สองเนี่ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนอื่นเลยดูไปทีละ step นะครับ เมื่อเข้ามาถึง Wall Market ครั้งแรก ให้คุณเดินไปที่จุดสีเทาๆ ก็จะเป็นอีเวนต์ชื่อว่า Johnny Vagabond แล้วเราก็กดตกลงเมื่อเจอกับเขา
ああ、入るべきか入らざるべきか。俺ってこんな時文学的になっちゃうんだよな。わかるかこの感じ。おお、同類かよ。もしかして楽しいことの後は罪悪感やら自己嫌悪でめいっちゃうタイプか。でもそれは一時のことで、すぐにまた。あ、なんだ、質問か。
ティファを見なかったか。
ティファ、愛しいその名を知るあんたは誰だよ。え、てかティファがここにいるのか。なんでなんでよ。もしかして俺を追ってきたのか。街を出ないでジョニーってよ。こうしちゃいら
หลังจากที่เราคุยกับเลซี่ที่คฤหาสน์ของดอนคอร์นิโอแล้ว
どうしても喋りたいなんて誰に
ก็จะมีอีเวนต์ตามเนื้อเรื่องนะครับ จะมีเนื้อเรื่องให้ไปคุยกับ trio ของ Wall Market ตอนที่เจอกับแซมโชโคโบเนี่ยก็ให้เรารับคำท้าด้วยการตอบตกลงหัวหรือก้อยก็ได้ครับ
裏だ。
หลังจากเราคุยกับอังเดรียแล้ว ตอนที่เราคุยกับมาดามเอ็ม ให้คุณเลือกคอร์สนวดร้อยกิลนะครับ ที่เป็นแบบถูกที่สุด
じゃあ奥の部屋までいらっしゃい。クラウド、言っておくけど、このコースはリスクがあるよ。
え？
いわば人体実験。素晴らしい効果の時もあるし、その逆もあるの。
あ、待ってくれ。
待たせる男は嫌いだよ。さあ、
ซึ่งมาดามเอ็มก็จะจัดหนักให้นะจ่ายน้อยดีนัก
あー食いしばりな。
หลังจากที่เล่นเนื้อเรื่องแล้วก็สู้กับหุ่นยนต์บ้านจบแล้วในโคลอสเซียม ให้คุณเนี่ยกลับมาคุยกับมาดามเอ็มตามเนื้อเรื่องต่อเลยครับ
来たね。お召し替えの準備は整ってるよ。でもその前にあんた、何でも屋のクラウドだってね。五番街ではずいぶんご活躍したって噂だ。働き者には
จากนั้นฮะเนื้อเรื่องจะให้ไปคุยกับโจโกโบแซนตามจุดด้านล่าง
よう、マムから話は聞いて、女連れでチャンピオンになっておいて、今度は女の留守中に。
は？
残るなって。どうせマムにケツでも叩かれたんだろう。ま、確かに兄ちゃんはなんつうか、腕っぷしは強いんだろうが、どうにも。なあ、この機会に一発の男としていろいろと経験を積んどくのも悪くねえだろう。守りたい女がいるな。ちょうどあんたにぴったりの話がある。どうだ？
ただ。
<laughs> その意気その意気、頑張ってこいよ。なんでもよ。
แล้วก็จะมี side quest ให้ทำขึ้นมาครับก็ทำตามในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ side quest แรกก็คือแข่ง squat jump ซึ่งยังไงเนี่ยก็ต้องมีให้ทำอยู่แล้ว
こんなものか。
ส่วน quest อีกอันก็คือ Party Never Stop เราจะต้องไปคุยกับเจ้าของร้านเสื้อผ้าที่เป็นจุดเขียวๆนะครับ
いらっしゃいませ。何かお探しの商品が。ん？ああ、あんたが例の何でも屋か。居酒屋で飲んだくれてるうちの親父を連れ戻してほしくてね。すぐそこの酔いどれって店にいるから。
大人の世界には。
จากนั้นให้เรามาที่ร้านติ่มซำในจุดเขียวๆตาม side quest เลยครับ ก็โชว์กับพ่อของเจ้าของร้านผ้ากำลังหมด passion ในชีวิต
アホ面だと？そんなこと言なよ、親父。俺力になる。
おお、実はわしの大切
インス
インスピレーション。
わかった。そのインス待ってろよ、親父。
ほら。
จากนั้นก็ให้เดินมาที่ร้านมาเทเรียตามจุดเขียวๆเรื่อยๆ
自販機の豊富な
แล้วก็เดินมาที่ตู้ซื้อของตามจุดนี้นะครับ
見破れませんからね。あった。この自販機ですよ。パッと見は普通。いいですか？
どこに？
そ、そう、これまでの知識や経験を総動員して心の目で見破るんだ。
俺を誰だと思っている？
おお、自信ありっすね。ええー、あれって。
จากนั้นก็กลับมาหาเจ้าของร้านมาเทเรียต่อ
さあさあ、クラウドさん。
ああ、なんだ。
え？
แล้วก็มาคุยกับเจ้าของร้านอาหารตามจุดของ side quest เช่นกัน
マテリア屋からレ
マテリア屋？ああ、あれ、そんなことより。
いや、まったく。
最近なんか料理の味がぼやけてんだよな。なあ、兄ちゃん。原因は何だと思う？火力か電気か冷蔵温度。あ。
えーっと。
อาหารที่ทำออกมาเนี่ยขึ้นกับระดับของมาเทเรียที่คุณมอบให้กับเจ้าของร้าน ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยลองเลือกกันดูนะครับ ในที่นี้ผมเลือกสโต๊ป
よし、原因は火力が足りないだ。おう。
兄ちゃん、炎。おお、悪くねえ火加減じゃないか。えい、お待ちだ。
いただきまーす。
เมื่อจอห์นนี่กินเข้าไปแล้วเขาจะมีอาการที่ย่ำแย่
ああ、美味しそう。でも、あんたのおかこれ、お詫びと薬や商品クーポン。
薬、薬屋はどこだ。道を、道を開けてくれ。あっ、
重ねて食べるとさらに味が変化。魔法のスイーツ。
あんた。
まあな。
お、あんたクーポンを持ってるのか。とにかく。
たく、今日はやけに。
こいつ以外にもいるのか。
ああ、薬の注文がた、こいつを置いていくわけ。そう。
จากนั้นเจ้าของร้านยาจะให้เราไปส่งยาให้หน่อย ซึ่งยาที่ได้รับมาเนี่ยก็จะต่างกันออกไปนะครับ ในตอนที่ผมทำเนี่ยมาเทเลียแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้น จะได้ยา antiemetic มา ยาตัวนี้เราก็เอาไปให้คนที่อยู่ในห้องน้ำของร้านอาหาร ถ้ายาเป็นแบบอื่นเนี่ยก็ให้ไปหาคนที่มีอาการแบบนี้ตามห้องส้วมของที่อื่นนะครับ ในที่นี้ยา antiemetic จะทำให้คนอยู่ในห้องน้ำร้านอาหารเนี่ยสามารถถ่ายได้
薬を持ってきた。見せてみろ。ありがとう。助か。はあ。安心したら今度は。
เมื่อเสร็จแล้วก็ให้กลับมาที่ร้านยา
で、その亀、いやメカ、クラウドさんの剣がズガガガ。
いえ。
あ、お勤めご苦労。
もういいのか。
うるさいくら。
できるだけのことは。
ありがとな。じゃあ約束どう。
いいもの？
ま、もともとは定食屋から話は。
探してた。ああ！
当たり。毎晩集まってんで、巡り超レアもの。限られた人間しか手にで、ま、も。
これってクラウドさん、早く道を、いや、
服屋の親父によろしく。
クラウドさん。
แล้วก็กลับมาหาชายแก่ที่ร้านติ่มซำอีกครั้ง คราวนี้พ่อของเจ้าของร้านผ้าจะมี passion แล้ว
親父、待たせたな。
ああ。
例のものを取り返し。おお、親父。
แล้วก็กลับไปคุยกับลูกเขาที่ร้านผ้า เป็นอันเสร็จ side quest Party Never Stop ครับผม ส่วน side quest อีกอันก็คือ Dynamite Body นะเราก็รับ quest นี้มาจากแซมโจโกโบ จากนั้นจะต้องไปประลองที่โคลอสเซียมใต้ดินอีกครั้ง
戦い。
และเมื่อปะทะกับบอมสองตัวชนะแล้ว
ただ、今のあんた。
เราก็กลับมาหามาดามเอ็มตามปกตินะครับ เมื่อแอริสพาคลาวไปอย่างฮันนี่บี ชุดของคลาวก็จะเป็นสีดำแบบที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอันปลดล็อกชุดที่สองของคลาวนั่นเองครับ
よくお似合いですよ。
และสำหรับชุดที่สามชุดสุดท้ายจะไม่ค่อยยุ่งเท่าอันที่สองเท่าใดนัก
当たったら姉ちゃんを推薦してやるよ。
เงื่อนไขก็คือคุณไม่ต้องไปสนใจจอนนี่นะครับ ถ้าเจอเขาก็ให้ตอบ no ไปเมื่อคุยกับแซมโจโกโบแล้วให้ปฏิเสธการพนันด้วยการเลือก
外れたら迷惑料
not deal ไปครับ และเมื่อคุยกับมาดามเอ็มตามเนื้อเรื่อง ให้เลือกคอสโนดที่แพงที่สุดครับ
クラウド。
มาดามก็จะนวดคลาวอย่างประณีตที่สุดนะฟินไปเลย
リッチなお客には優しいおもてなしを。まずはハンドクリームを指の一本一本にねっとりと丁寧に塗り込んでいくからね。それじゃ指先からいくよ。ほら、力抜いて悪いようにはしないからさ。
うん。ああ、あ。
あら、痛かったか
いや。
い？ <laughs> 次は指の付け根を揉んでくよ。凝り固まった老廃物をどんどんと流していくからね。 <laughs> 声出してもいいんだよ。我慢は体に毒だからね。最後に
あ。
手のひらのツボを優しく刺激していくよ。こんな風に。あ、いや、どうしたんだい？声が漏れてるな。ここが気持ちいいのかい？ここはどうだい？それともここかい？
あ、
うん。
ああ。
気に入ったらまた来てちょうだい。
はい。はあ。
どうだった？
ん？
เมื่อนวดเสร็จแล้วแอริสจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดและหัวเสียไปเลยว่า <laughs> คลาวเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะเหมือนฟินอะไรบางอย่างอยู่ เมื่อผ่านอีเวนต์คอลอสเซียมแล้วให้กลับมาคุยกับมาดามเอ็มอีกครั้ง แล้วก็จะมี side quest ขึ้นมาสองอันครับ โดยจะมี Burning Tide ที่เหมือนกับอันที่แล้ว แต่ที่ต่างออกไปอีกสองอันก็คือ Price of Thievery ให้เราไปคุยกับคุณยายเมอริลี่เพื่อจับโจรครับ ซึ่งไม่ได้ยากอะไรนัก
こんなにうまくいくとはな。泥棒は相手が。
一緒に来てもらうぞ。
จากนั้น side quest อีกอันก็คือ Cheers Counter Attack เราก็ไปอย่างโคลอสเซียมคล้ายๆกับอันที่แล้วนะครับ เมื่อทำ side quest จบแล้วก็เดินตามแอริสเข้าอีเวนต์ตามปกติ เมื่อคลาวออกไปเต้นแล้วก็จะได้ชุดเจ้าหญิงที่ดูสวยที่สุดในอันที่สามแล้วนะครับ และนี่ก็คือเงื่อนไขทั้งหมดของชุดคลาวทั้งสามแบบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ยังเล่นอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ลืมกด sub กดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเป็นข้อความอัปเดตก่อนใครนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
うん。さあ。パーフェクト。本当の美しさは心持ち次第。いいか、クラウド。美しさに女も男もない。物おじせずに進め。